ฮัลโหลสบายดีสบายดี ตายสบายดีตายสบายดีเด้อ FC ทั้งสอง บ่าว รอน channel เสร็จมีแก๊สพี่น้องเอ้ย ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ถือว่า เกียมพร้อมแล้วพี่น้องหลังจากที่ว่า เข้าแก็บเสร็จสิ้นไปแล้ว เราก็สิเตรียมลงไก่มื้อแลงพี่น้องเอ้ย ย้อนลัดขั้นตอนเลยเด้อทุกคนเลย เดี๋ยวเอา ชมนำกัน ข้างใน มืดตึ๊บตื่นเลยบ่ได้เปิดไฟ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หว่านอาหารเรียบร้อย ที่ใส่ในถาด นะครับ ปูกระดาษ ปูกระดาษน้ำ กระปุกน้ำ วางข้างๆลายน้ำ เตรียมลงไก่มาแรงทุกคนเลย เตรียมลงไก่มาแรง ห่อนแห้งห่อนแห้งเดี๋ยวต้องไปเปิดพัดลมก่อนมาไว้ห่อน เปิดพัดลมก่อนทุกคนเลยฮ้อน แก๊สก็จะมี3จุดทุกคน3จุด ตู้กกมี3หน่วย3ตู้เนาะสำหรับอบ กกไก่ แต่ว่าอากาศร้อนแบบนี้คือสิบ่ค่อยเปลืองแก๊สปานใดเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไป เปิดไฟเปิดพัดลมพร้อมพี่น้องเอ้ย เปิดพัดลมพร้อมเพราะว่าบ่ไหวร้อนข้างในอากาศอบอ้าวหลาย จุดที่3ถังที่3บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วสำหรับมื้อแลง จากที่ว่ากะเกียมกันมา พอสมควร เอฟเดี๋ยวจะ3ใบ4ใบเนี่ยอะไรพอจะ3ใบพอ2ใบ เปิดหลายๆกา เฮ็ดให้ผ้าม่านมันดุ้งแห้งเขาก็ อันนั้นยาก เดี๋ยวเบิ่งนั่งข้างในกันทุกคน <coughs> เนี่ยเปิด นี่ผ้ากั้นกก มันเป็นภาษาหมอลำเรื่องเลยทุกคนเลย ผ้ากั้นกก เขาต้องมัดขึ้น เพื่อขึงเอา หรือว่ากักเก็บความร้อนเนี่ยมันอยู่ในบริเวณขอบเขตที่เขาจะกกไก่ เดี๋ยวจะไล่เสกเบิ่งหลอดไฟก็มีหลอดไฟเนี่ยบ่ติด อันนี้คือตู้กกเด้อทุกคน ตู้กก แก๊สมาตามแก๊สแล้วก็มันจะมีแบบ คล้ายๆเตาแก๊สเฮาแหละแต่ว่ามันจะมีพัดลมทางในมันจะส่งความร้อนออกมากระจายทั่วบริเวณเรา ว้าย ตัวนี้มันต้องเปลี่ยนแล้วนี่ ออกได้หม่องใดเนี่ย แล้วต้องทำอะไรเนี่ยจังได๋ ว่ามองนี่บอกนะ ให้หนึ่งก็แม่นออกเนาะ ถือว่าเกียมพร้อมแล้วทุกคน อาหารเขาก็เทตามกระดาษนะ กระดาษจะเว้นว่างอยู่ข้างฝั่งละสามห้องที่เหลือก็เป็นถาดเหลืองๆสำหรับ อันนี้เป็นตัวเสริมเขาในช่วงที่ว่าเขาปล่อยลูกเจี๊ยบ วันแรก5 วันแรกเนาะนับตั้งแต่มือลงมือทำอิฐแล้วก็ไล่ไป5 วัน หลังจาก6-7 วันเขาก็ โอ้หลอดไฟ ติดบ่ โอเค ต้องหาหลอดใหญ่มาใส่บ่จากสว่างบ่ได้ แต่ในความจริงกะอาหารอยู่ในร้านมันก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเรา ส่วนลงใหม่ก็ต้องตัวนี้เป็นตัวเสริม ให้เขาได้กินเต็มที่มันซะแรกเริ่มในการปล่อยมือแรก เตรียมพร้อมมื้อแลงลงอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ใส่เบิ่งประมาณนี้แหละแต่ว่า ตู้กกมันจะมีอยู่3จุดเนาะ ความร้อนบ่ได้เว้าแล้ว ตรวจสอบเบิ่งหลอดฟอกหลอดไฟ เพิ่มความสว่างให้เขาในเล้าไก่พี่น้อง โอเค เปิดพัดลมสองตัวบ่พอสิเย็นย้อนดอก ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยความพร้อมในการ จะลงลูกเจี๊ยบ โอเคก่อนเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเอาผ้าม่าน ผ้ากกขึ้นก่อนบาดนี้เอาผ้าหมอลำเรื่องขึ้นก่อน เดี๋ยวผ้าหมอลำเรื่องขึ้นก่อนบาดนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย จบท้ายด้วยผ้า สากหมอลำเรื่องนั่นแหละโอเค